สบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุมสุกคนเดอ้อมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องเหลกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับน้องแหลกมื่อนี้กะตอนเศร้าๆเลยพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหลเกกัววาสิไปนส่งน้องๆไปห้องเฮียนพ่อแม่พี่น้องกัสสี่ายบรรยากาศทางไปให,ให้พ่อแม่พี่น้องเบึ่งจนหอดห้องเฮียนคนและพ่อแม่พี่น้นองโดยโดยพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องทางนงเลยกับปับเป็นกองลังทีเรียบร้อยแล้วก็สีขาวไปฮะทางนงและน้อยเพื่อนก่อนพอา่าเพิ่นก็นยืน่านองเลยอยู่พ่อแม่พี่น้องโดยบยดัสดีนองและน้อย,ยดโดยเป็นอะไรได้ละแต่งตัวแล้วหรอเบ้อเสือกระดุมนะคือ,อ่าษส่สะ <laughs> ใส่กระดุมกระบ,บเบิร์น้องละน้อยนี่ถ้าน้องเลกอะนั่นแบบเจียวไข่ให้ชุเพิินไปกินอยู่ห้งเฮียนพอมีพี่น้องกินตอนเที่ยงน้องลินไปซชและซาลดน้อยใส่กระดุมแล้วละกนันนั่นใส่ดีๆีหานมาอยู่ตีนโหลดบึงเนี่ยมันติดเลยเด้นี่ติดกระโปงออกมาไว้ จ้าพี่ซังสิปปอยู่ในยังในเจนเะ่บ่บนตังกว้างปัดออกไว้เกิดไปใไส่ซาคูบใไซผับดีดีไหมใส่ดีดีเน็บดีดีกระโปรงนะลีนมาเดอร์มาเดอร์ไปเห็นยังอยู่ไซ่ดนเลยิปป้ป้าอะไรนี่ โดยพ่อแม่พี่นอ้องต้นไปกะทั้งน้องแหลกกระสีห้ทั้งนอง้งนองลินผุ่นจับกล้องห้พ่อแม่พี่น้องเดอ้อถ้ามันสั่นจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าให้น้องลินจับน้องลินเหมือกะจับบกค่อยเป็นบันไดพ่อแม่พี่น้องโดยละกะขี่รถมันอาจจะสัน่นไปสั่นมาสบายดีน้องลินสบายดีโดยไปแบบนี้มาเดี๋ยวเอาหลดก่อนออาจับเนี่ย จับดีๆเด้อจับคือมือนั่นแหละแอน้อยเอามาถายีีไว้ไม่่ายแม่มมืงวานี่วะี่วาเ้าพี่สุด

啊。 นี่ผัดเบรกเบรกรถดังโ,โ,โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอโรงเฮียนของน้องๆพ่นแล้วเด็กทางน้องลินเพิ่อนกับประมาณนี้เลยแถวงเฮียนกัน ไปไปหยางเขาไป <Hey. S 1> ไปไปไปหยางเขาไปส่งชุบบนก่อนพ่อแม่พี่นอ้องลินก็ได้ไมาเห็นน้นอนอือลินมาเอายาอย่านชุบบนกับหยางเขาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโย่เออย่านมาเานาะ เขาไปส่งอยูนเจ้าได้งานเขาไปส่งหอวงเฮียแล้วพ่อม่พี่น้อง นี่เลยซื้อของเฮียนของน้องลินเพ,พิ่นกับพ่อแม่พี่น้องกับมาส่งเพิ่นหอดเป็นทีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่นอ้องท้าน้องแหลก็สีกลับไปบอนเห็ดเวียของน้องแหลกก่อนพ่อแม่พี่น้องกะสีไปเปิดอยู่หันอีกน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ท้าน้องแหลกมาหอดบอนเห็ดเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้องกะนี่กับเป็นตัวหนา ลักเก้านี่เลยนนลักเก้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่กับเป็นบ่อนน้องเลยเฮดเวียกพ่อแม่พี่น้องกับข้าเจ้าก็ขึ้นมาเปิดแล้วโดยนี่กับจิเป็นตู้เอทีเอ็มบ่อนข้าเจ้าโกดเงินพ่อแม่พี่น้องนั่นกับจะเป็นอันบ่อนเฮดเวียกต้นาล,ลักเก้านแหละพ่อแม่พี่น้องโดยประมาณนี้เลยโดยพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแรก่ะ ทางนองหละสิคอลาไปเพียงเท่านี้เด้อก่ะิเขาวเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยกับสิคอลาไปเพียงเท่านี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบ่งคลิปของนองเละตั้งแต่ต้นจนจบทีบ่บอกหามโฆษณาเด้อขอบุณขอบคุณทางผู้ใหญ,ญ่ใจดีที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้นองเละคอยกดติดตามเด้พอพ่อแม่พีน่น้องมือนีก็คอลาไปแลว้วถ้าน้องละถ้าน้องเละว่าพิดพลาดประกันใดก็ต้องขอโทดขออภัยหลายๆเด้อขอลาไปแลว้วพบกันใหม่ในคลิปหนา้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อเก่าเข้ามาสบายดี